วิชาการงานอาชีพ ป หก หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องงานช่าง การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน เป็นงานช่างที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ หรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเอง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้ ตัวอย่างสิ่งของที่นักเรียนสามารถติดตั้งประกอบได้ด้วยตนเอง หนึ่ง โคมไฟ สอง หม้อหุงข้าว สาม พัดลม สี่ โต๊ะไม้ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เป็นเครื่องใช้ประเภทเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน เพื่อให้ข้าวสุก โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที การใช้งานไม่ยุ่งยากซับซ้อน จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หนึ่ง แผ่นความร้อน ฝังติดกับหม้อชั้นนอก สอง สวิตช์สำหรับกดเพื่อทำงาน สาม ไฟแสดงสถานะหุงต้ม สี่ ไฟแสดงสถานะอุ่น ห้า ช่องเสียบเต้าเสียบสายไฟกับตัวหม้อ ใช้นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่หม้อ เพื่อหุงข้าว อุ่นอาหาร และประกอบอาหาร หก หม้อชั้นนอก เป็นโครงสำหรับใส่หม้อชั้นใน เจ็ด หม้อชั้นใน ใช้สำหรับใส่ข้าวเพื่อหุง นึ่งอาหาร ต้มอาหาร และอุ่นอาหาร แปด ฝาหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใช้สำหรับเปิดปิดฝาหม้อ และมีรูเล็กๆ เพื่อระบายไอน้ำออกมาจากหม้อชั้นใน